สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะ มื้อนี้เฮากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Backroom ครับทุกคน ซึ่งแมปนี้ครับ เป็นคลิปต่อจากที่ผมเล่นคลิป Backroom มาให้ทุกคนได้เบิ่งก่อนหน้านี้นะทุกคนนะ ในโหมด Playlist Backroom ครับ สามารถไปย้อนเบิ่งคลิปหลังๆได้เลยนะทุกคนนะ ซึ่งในคลิปนี้ครับ เป็นแมปเก่าๆนี่แหละ แต่ว่ามันมีหลายเลเวลที่ผมบ่ได้พาทุกคนไปสำรวจกัน ซึ่งตอนก่อนหน้านั้นครับทุกคน ผมก็พาทุกคนไปสำรวจแล้วนะ เป็นห้างสรรพสินค้าร้างนะทุกคนนะ และเฮาก็ตัดจบไป ต่อจากนั้นก็บ่ได้สำรวจเลย และในครั้งนี้ครับ ก็เลยพาทุกคนมาสำรวจในเลเวลที่แปลกๆ ที่เฮาบ่คุ้นเคยกันครับ ผมคิดว่าเลเวลนี้มันต้องมี Entity น่ากลัวน่ากลัวแท้แน่นอนครับ แต่ว่าเท่าที่เล่นมาแล้วก็บ่เห็นที่ว่ามีแต่โอ Entity นะทุกคนนะ เออ ไม่แน่เลยอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ แบบอยากเจอแบบปุ้มปุ้มบั้มบั้มมานะฮะ แต่ก็ไม่เจอสักทีนะฮะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าเลเวลนี้อันนี้ผมก็บ่ทราบนะว่ามันเป็นเลเวลอีหยัง แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะแล้วครับผม ว้าว มันเก่าแก่มากเลยนะฮะทุกคน เบิ่งพื้นครับทุกคน มีความเป็นแบบผุพังไปเบิดเลยนะทุกคนนะ เอาจริงๆ เอาละ สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือ ต้องหาทางหนีออกจากสถานที่นี้อีกตามเคยครับ เฮ้ย รู้สึกว่าสิพ้อจดหมาย ว้าว รู้สึกว่าจะมีคนเขียนอะไรบางอย่าง Find all ทางออกสำหรับทุกคนเหรอ มันแปลว่าอะไรอ่ะ All แปลว่าทุกคนนะฮะทุกคน ว้าว ทุกคน ภายในสถานที่นี่โคตรสิวังเวงเลยนะทุกคนนะ เอาจริง รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนห้องสต็อกมากกว่านะทุกคนนะ มีกล่องเก็บของพร้อมอะทุกคน เอาจริง แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆแบบตู้คอมเพรสเซอร์แอร์นะ มีใครอยู่หรือเปล่าครับ ถ้ามีส่งเสียงให้ผมทราบด้วย โอ้โห สายไฟ สายไฟแบบนี้เหมือนเมืองไทยเลย โอเคครับทุกคน ห้องนี้ครับ รู้สึกว่าจะมีความยาวมากๆเลยนะทุกคนนะ อุ้ย บ่กล้าไปอะ กลัว ห้องนี้เปิดได้บ่ เปิดไปได้นะฮะทุกคน ฝั่งนี้นะ เฮาต้องจำใจย่างไปทางนี้อีหลีบ่นี่ เส้นทางก็โคตรสิ Liminal Space บวก Backroom ผสมกัน ไม่มีความ Dreamcore สักนิด อื้อหือ ทุกคน อะไรเนี่ย เขาบอกเขียนว่าอะไร ฉันสาบานว่าเพิ่งมาจากที่นี่เหรอ อ่านไม่ทันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของแท้แน่นอนนะทุกคนนะ เอาจริง เหมือนมันวนลูปเลยทุกคน เฮ้ย และโซนหม่องทางนี้ครับ มันเหมือนเป็นแบบห้องเก็บของไปนำ แล้วก็มีความเป็นแบบห้องเก็บสต็อกเกอร์ไปนำนะทุกคนนะ ว้าว เนี่ย มันจะให้เราวนลูปอีกสักกี่รอบทุกคน What รู้สึกว่ามันสิพาเฮาย่างมาทางเดิมทางเก่า เฮ้ย เฮ้ย แล้วห้องอะไรเนี่ย ว่าหั้นก่อนหน้านี้มันบ่เปิดเป็นบ่ล่ะ คันเฮากลับไปทางเก่าล่ะ เป็นหยังบ่ ก็บ่น่าแม่นนะทุกคน เพราะว่าเดินป่าไปทางหน้าดีกว่า บ่กล้ากลับไปทางเก่าอะ กลัว ผมว่ารีบฟ้าวไปกันดีกว่า ตอนนี้คือรอบ่ได้แล้วนะทุกคน คันขืนรอนี่ผมคิดว่าต้อง นี่ทางออกทุกคน เห็นไหม เห็นไหม มา เอาสิ นี่ไงทางออก แต่ก็ออกไม่ได้ รู้สึกว่าจะห้องให้เราดึงคันโยกนะฮะทุกคน ดึงสิคะ รออะไรอะ ดึง เปิดสักที เปิด อ้าว What ไม่เปิดเลยเหรอ เฮ้ย ทุกคนเปิดแล้วดิ เฮ้ย เปิดไม่ได้อะ หรือว่าระยะทางที่เราผ่านมาเนี่ย คือเราต้องไปเปิดฝั่งพุ้นหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวกลับไปเบิ่งทางเก่าดิ เฮ้ย มันเปิดบ่ได้อะ เอาจริง สงสัยจะต้องให้เราหาทางเปิดทางอื่นแน่นอนนะฮะทุกคน ทางนี้ก็บ่น่ามีนะทุกคนนะ คันออกคันเอา นี่ไง คันเอา โอ้โห ลืมดู ย่างสำรวจมาตั้งไกลครับผม อันนี้ผมก็บ่แน่ใจว่าข้างหน้ามันสิมีคันเอาอีกบ่นะทุกคนนะ โอ้โห เจกลับไปทางเก่าอีกแล้ว จะบ้า นี่ไงทางเดิม อื้อหือ มันติดตามระยะทางงั้นเหรอ จะบ้าตาย เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้แล้วเราต้องสำรวจไปให้มันครบครับผม เพื่อที่สิทำการเปิดคันเอาท์ครับ นี่ไง โอ้โห ทุกคน นี่คือทุกแมปเลย คือผมลืมเบิ่งอันคันเอาท์นะทุกคนนะ เอาจริง นี่อันนึงนี่ จะบ้า ว่าอยู่ดึงคันเอาท์บ่เบิด ประตูมันสิเปิดให้ นี่ จุดเริ่มต้นของเฮาครับทุกคน จุดแรกเลย ทุกคนสิสังเกตเห็นคันเอาท์นี่บ่ ผมก็บ่ได้สังเกตดีปานนั้น เห็นว่า ก็คือจั่งแมปที่ผมเล่นก่อนหน้านี้นะทุกคนนะ ก็คือผมอะเข้าไปถึงจุดที่เป็นทางออกแล้ว แต่ประเด็นคือลืมกุญแจ ได้โง่กลับมาเอากุญแจใหม่ ซึ่งกุญแจเนี่ยมันอยู่บริเวณหม่องห้องที่มีลูกกระตาลอยไปลอยมานะทุกคนนะ นั่นละ จำได้บ่ ประมาณนี้ครับ และนี่ก็เป็นแมปแมปหนึ่งที่คล้ายๆกัน ซึ่งความหลงความลืมนะ นี่ อันนี้เอาลงยัง เอาลงแล้วทุกคนนะ ต้องสังเกตดีๆ ในแต่ละพื้นที่นะทุกคนนะ อาจจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะทุกคน เอาละ อย่าคาแต่เว้าหลายทุกคน ฟ้าวไปก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าแฮ่งอยู่บริเวณนี้โดนแฮ่งสิน่ากลัวขึ้นกว่าเก่านะทุกคนนะ จะรออะไรแล้วก็ไปเลยสิ โอ้ย โอ้ย ไม่อยู่แล้วครับผม เลเวลอะไรก็ไม่รู้ น่ากลัวชิบหาย ผมหวังว่านะ ไปนี่ต้องเป็นทางออก สาธุ มา มาลุ้นกันนะ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน โอ้ย งูเข้าป่า งูเข้าป่า นี่ เอา ทุกคน มันก็บ่เปิดทางออกให้ อ้าว แม้ว่าประตูจะปิดอยู่ แต่ฉันก็เห็นคันโยกก่อนหน้านี้ เอ้า what เฮาเก็บบ่เบิดติ เอาละ เลเวลนี้รู้สึกว่าจะมีความแบบซับซ้อนนิดหน่อย <laughs> ทุกคน คันโยกมันอยู่ไสวะ เก็บเบิดแล้วดิ บ่แม่นบ่ เอา สิออกง่าย สิออกง่ายบ่นี่ เลเวลนี่ เฮ้ย ดี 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 จะบ้า ซับซ้อนมากเลยทุกคน สำหรับใครที่เข้ามาเล่นแมปนี้นะ สังเกตดีๆ เปิดไป ไม่เปิดนะฮะทุกคน เปิดยากแท้ฮะ เห็นความจริงเนี่ยผมพังหมดเลยนี่ โอ้ จะบ้า สปีดเลยทุกคน งานนี้ อุ้ย ตกใจ เอ้ย ไม่ต้องมาตกใจฉันหรอกนะ จะบ้าเหรอ ขอโทษครับพี่ วิ่งมาแบบนั้นใครจะไม่ตกใจ มาเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ เอ๊ะ มีอีกบ่วะ หาดีๆ เออ สิได้บ่ได้เสียเวลา หามันนี่ แล้วประเด็นคือเฮาก็เฮ็ดเบิดแล้วเด้ มันสิมีอันใดเหลืออีกอะ สิซับซ้อนปานนั้น จะบ้า อันนี้ก็เอาลงแล้ว ดูดีๆ ดูดีๆ จับตามองดีๆ นะ เฮ้ เฮ้ นี่ไง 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 ขนาดไกลไปตอนนั้น นี่ไง เอาที่ทุกคน คันได้ยินเสียงสิ ผมสาบานเลยว่าต้องทางออกแท้ๆ ต้องออกแท้ๆ ว้าย ตายแล้วค่ะ อะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวสีซีดขนาดนี้เนี่ย สงสัยคุณจะลืมคัทเอาท์เหมือนเรา นี่ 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 ออกได้แล้วครับผม Yes กว่าสิออกได้นะทุกคนนะ ถือซะว่าลุ้นแล้วก็เสียเวลา แล้วก็นู่นนี่นั่นหลายอย่าง จะบ้า อุ้ย อะไรเนี่ย เฮามาอยู่ในเลเวลใดอีกแล้วบัดนี้ โอ้โห เอาแล้วครับทุกคน เฮามาอยู่กันในพื้นที่ประหลาดอีกพื้นที่หนึ่ง ซึ่งทุกคนคงสิเคยใช้ชีวิตแล้วก็คุ้นเคยเป็นอย่างมาก สำหรับไผที่เบิ่งหนังรอบดึกของห้างแล้วนะทุกคนนะ เวลากลับออกมาเอารถครับทุกคน สิพ้อบรรยากาศแบบนี้มากเลย ซึ่งเขาเรียกว่า Liminal Space ครับทุกคน ซึ่งเป็นพื้นที่ระหว่างที่มีความเป็นแบบกับความจริงกับความบ่สมจริงนะ เฮาจะต้องเฮ็ดอีหยังอีกล่ะบัดนี้ อุ้ย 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 น่ากลัว รู้สึกว่ามันจะเป็นโซน A เบิดเลยนะทุกคนนะ หม่องจอดรถ มีใครอยู่บ้างไหมครับ ขอสอบถามหน่อยนะครับ รถนี้รู้สึกว่าสิมีจอดไว้นะฮะทุกคนนะ รถผู้ใดละบาดที่นี่ เจ้า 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 ตกใจ จะบ้าอะไรเนี่ย นึกว่ามีคนข้างใน หาไหมนี่ เปิดได้บ่ บ่ได้นะฮะทุกคนนะ นี่ก็เปิดไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบท่อระบายอากาศ ท่อระบายแอร์นะทุกคนนะ เฮาใส่เสียงก่อนตอนนี้ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่บ่ รู้สึกว่าสิบ่มีไผอยู่จักคนเลยนะทุกคนนะ แล้วเฮาสิออกทางไหนละบาดที่นี่ เฮ้ ทุกคน มันบ่ได้เป็นเพียงแค่การเล่นทั่วไปนะ มันต้องให้เฮาไขปริศนานู่นนี่นั่นพร้อมอะ เอ้ย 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 ทำไมมันมืดๆ ครึมๆ แบบนี้ทุกคน อ๋อ ความเร็วเฮาเบิด เฮาเลยแบบเหมือนเมื่อยนะทุกคน เอาจริง แล้วเฮาจะต้องไปยังไงอะทุกคน ว้าย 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 น่ากลัว น่ากลัว อันนี้ประตูข้างหน้าครับผม ประตูข้างหน้า ประตูข้างหน้า แท้แน่นอนแม่นบ่ เปิดได้ไหม ไม่ได้แฮะ มันต้องให้ใส่อีหยังบางอย่างอะทุกคน กุญแจหรือเปล่าอะ น่าจะอยู่ในล็อกเกอร์นี้แน่ใช่ไหม เปิดไม่ได้แฮะทุกคน ผมว่าต้องรถแท้นี่เบิ่งทรงแล้วนี่ ก็บ่น่าแม่นอีก แล้วมันจะอยู่ตรงไหน บริเวณใดบริเวณหนึ่ง อันนี้ก็ไปบ่ได้นะ อย่างที่บอกนะทุกคนนะ เราต้องสังเกตดีๆ บางหม่องก็ติดบั๊กไปบ่ได้อีก ฮึบ อันนี้ก็บ่แม่น อันนี้ก็บ่แม่นครับผม เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย เมื่อกี้น่ะฉันบอกเลย ฉันกว่าจะหาทางออกได้ กว่าจะดึงคันโยกได้หมดเนี่ย ฉันเหนื่อยมากเลยนะ จริง แต่มันติดประเด็นที่เลเวลนี้พี่ จะออกยังไงดีพี่ คิดก่อน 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 <laughs> ทุกคน มันยุ่งยากมากเลยเลเวลนี้อะ โอ้ my god จะบ้าตาย และใต้นี้มีห่าอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเลย มีตัว A ทั้งนั้นนะ เอ้า แล้วเพื่อนเฮาหายไปไสอะทุกคน เอ้า เฮ้ย โอ้ย พี่ พี่ แล้วเฮาสิออกไปจั่งใดทุกคน คิดซอยผมแหน่ หรือว่ามันต้องมีอีหยังบางอย่างอยู่ซอกนี้หรือเปล่า บ่มี ตามเคยครับผม เอ๊ะ อยู่ไหนวะ ต้องกุญแจหรืออีหยังแท้ๆ ผมว่านี่
2 hours later.
อันเท่าที่ผมเบิ่งจากลักษณะแล้วนะทุกคนนะ บ่มีวี่แววได้เลยว่าสิหาทางออกได้ครับทุกคน ฉะนั้นผมเลยกะว่าสิออกจากแมปนี้ไปก่อน ยิ่งอยู่ยิ่งน่ากลัว ข้างบนก็ไม่น่าจะมีอะไร เฮ้ย คันโยก โอ้ บ่แม่น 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 มันเป็นฉากของเกมซื่อๆ ผมนึกว่าจะต้องมีคันโยกอีหยังโยกไปโยกมาอีก โยกโยก โยกโยก อย่างนี้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ มันจะเปิดได้ยังไงวะเนี่ย คืองงนะฮะทุกคน ตอนนี้คืองงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ
2 hours later.
โอ้ ว้าว ทุกคน ทำการย้ายแมปมาอยู่ในเลเวลอีกเลเวลหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ใต้มหาสมุทรครับทุกคน พื้นที่ที่มีความเป็น Liminal Space ครับ รู้สึกว่าเลเวลที่ 12 แห่งนี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะตั้งอยู่ใต้มหาสมุทรนะคะ จริงเหรอ อุ้ย ทุกคน อ้าว เกิดปุ๊บ มาเจอตรงทางออกปั๊บ จะรออะไรล่ะ รอด้วย แต่ก่อนจะไปครับผม เขาบอกว่า one way ไปนะ เฮ้ย แล้วตรงนี้มันเขียนว่าอะไรอ่ะ Subject to flooding ว้าว มันเป็นอาคารแบบอาคารโบราณสมัยกรีกนะทุกคนนะ พวกตะวันตก ตั้งกระจัดกระจายอยู่ใต้ผืนแม่น้ำมหาสมุทรแห่งนี้ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัว ความขนลุก และก็ความมีอารยธรรมที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีต ถูกกลับจมหายใต้มหาสมุทรเป็นระยะเวลาโดน รอไม่ได้ละ ไปเลยละกัน เฮ้ เอ้ย ตกใจ มาตกใจฉันทำไมล่ะคะ ก่อนที่จะตกใจคนอื่นเนี่ย ดูหน้าตัวเองก่อนค่ะ ทำไมมีแต่คนบูลลี่จังเลยเนี่ย จะบ้า ว่าแต่พวกเราจะทำไงดี เฮ้ย ขาใครอะ ขาฉันเองนะ ไม่ต้องตกใจไป มากับเพื่อนงั้นเหรอ โอ้โห นี่เหรอชุดเข้ามาใน Backrooms โอ้ย มันมืดมากเลยนะคะ แต่จะไปยังไงดีก่อนเนี่ย ไฟฉายก็ไม่ค่อยจะมี ชัดเหมือนกันเลยเพื่อน เออ นี่เหรอ เมื่อตอนจบ เขียนว่าอะไรอะ ไปได้ไหม เอ้ย ที่ค้นหา เขาบอกให้เราค้นหานะฮะ อุ้ย ที่ทุกคนเขาได้ไฟฉายแล้ว เฮาบ่ได้นำหมู่บาดทีนี้ เอา มันสิมีให้เฮาอีกบ่ เอา โอ้ย มี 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 เย็ดเข้ เอาละครับทุกคน เปิดไฟฉายก็เปิดบ่ติดละบาดทีนี้ เอา ของเฮาคือเปิดบ่ติด เปิดติดอยู่นิดหน่อย ดีดีดี ตามทางไปครับผม รู้สึกว่าเลเวลนี้มันสิน่ากลัวอยู่นิดนึงทุกคน มันบ่ได้เป็นห้องสีเหลืองแบบสไตล์ Backrooms อย่างแท้ มันเป็นสีขาวๆไปเลยอะ แต่ว่ามันแค่บ่เปิดไฟไง ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ จริงเหรอ แน่ใจนะวิ ว่าทางนี้ถูกต้อง ไม่รู้เหมือนกันค่ะ กลับก่อนค่ะ เดี๋ยวว่า มาลอยเฮาไป ไปฝั่งนี้ครับทุกคน ตามหมู่ไปเลย ประเด็นไฟฉายเฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์หยังเลย อุ้ย ทุกคน ไฟฉายเฮาบ่มีประโยชน์หยังเลยอะ จริงๆ อ๋อ ฮันดี เปิดได้อยู่ โอ้ จะบ้า ไม่เปิดไฟฉาย เอ้ย จะบ้าตาย ไม่เปิดไฟฉายแล้วบอกว่าไฟฉายใช้ไม่ได้ อ้าว ทุกคน หลงกับหมู่แล้วบาดทีนี้ คันเฮาปิดไฟฉายแล้วทุกคนคิดสภาพ คือสิหาทางออกยากขึ้นกว่าเก่าอะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปอีกทางหนึ่งครับทุกคน ทางนี้ผมคิดว่าไปบ่ได้ครับผม ห้องแต่ละห้องนะทุกคนนะ เอาจริง คันมันมีสถานที่นี้ในโลกความจริง มันคือสิเป็นอีหยังที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย เฮ้ย ดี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 ทุกคน พ้อล็อกเกอร์ประหลาดๆครับผม ไปดูสิ มีอะไรข้างในไหม มันเปิดไม่ได้นะ อ๋อ ไอ้ดีทุกคน มันเอาไว้ทะลีตัว Entity แสดงว่าตรงนี้มันต้องมีตัว Entity แท้แน่นอนครับ นี่ดิ ว่าแล้ว ฉันว่าแล้ว ฉันว่ามันต้องมีแน่นอน จะบ้า ขอแค่อย่ามาไล่เอากับพ่อ โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห พูดปุ๊บเป็นจริงปั๊บ อันดับแรกหยิบไฟฉายก่อนเลย ทุกคน เลเวลนี้มันมีตัว Entity ตัว Entity Entity ไปทางไหนก่อนเพื่อน อันดับแรก ฉันก็ตายค่ะ จริง ไปทางไหนอะ นี่ นี่ ลูกศรชี้ทางนี้ครับผม เราต้องตามลูกศรไป ลูกศรไป เฮ้ย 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 ขอร้อง ขอร้อง อย่ามานะจังหวะนี้ โอ้ย ลงเลยปะที่นี่เอ้ย เฮาต้องตรงหน้าต่อไป นี่จุดที่เฮาตายครับผม ผมหวังว่าอย่าให้พ้อเหตุการณ์แบบนี้อีก ให้ได้หมู่เฮาอยู่ข้างหน้าครับผม ไปเลย ไม่สำรวจอะไรแล้ว ไปก่อนเลยอันดับแรก มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน สปีดได้ไหม ไปยัง ไปยัง ปิดไฟฉายก่อน ปิดไฟฉายก่อน น่ากลัวมาก ผมว่าการมีไฟฉายเป็นจุดเสี่ยง ฉะนั้นมันไปหมดแล้วพี่ ออกมาได้เลย ทุกคน หาทางออกยากอยู่นะ เลเวลนี้นะ เล่นอยู่สามสี่รอบก็บ่ผ่านดอก เบิ่งทรงแล้ว ทางนี้แม่นบ่วะ เฮ้ย ทางออกนี่ไง ยูฮู เรียบร้อย นี่ ทางออกอย่างแท้ทรู กว่าสิหาทางออกได้ เล่นซะเมื่อยเลย เฮ้ย มาพ้อหม่องนี้แล้วครับผม บ่รู้มันคืออิหยัง เก็บกุญแจไปแล้วครับ เครื่องสแกนเหรอ อุ้ย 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 ทุกคน มันมีเครื่องสแกนพร้อม เฮาก็ต้องเก็บกุญแจพร้อมปะ เดี๋ยว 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 มันคืออิหยังอะ อ่าน เขาเขียนว่าคีย์ กุญแจ Well for room exit อ๋อ อันนี้คือทางออกหรือเปล่านี่ เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะต้องให้เฮาแก้ไขปริศนาอิหยังบางอย่างอีกทุกคน เฮาต้องพยายามเอาแสงเลเซอร์ยิงกุญแจติ ปิดไป จึ๊บ ไม่มีทาง ฉันคิดว่าสถานที่นี้มันมืดมาก ฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดอิหยังบางอย่าง เดี๋ยว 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 ทางออกมาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนสักแห่ง ทุกคน เลเวลนี่แปลกๆ อ่ะ เอาจริง เวลาหันไปหันมา อันนี้มันวบงวบลายตามากเลยนะทุกคน เอาจริง เดี๋ยว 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 เครื่องสแกน มันต้องสแกนสิติหรือยังไง โอ้โห ทุกคน ผมว่าเลเวลนี่ผมบ่รู้เรื่องหยังเลยเด้นี่ หรือว่ายังไง ป๊าด พื้นที่โคตรกว้าง เอาจริง อ๋อ ก็คืออันแสงเลเซอร์เนี่ย มันมีไว้สำหรับแบบว่า เฮาต้องพยายามแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมืดบ่ แสงเลเซอร์มันสิไปกระทบพวกเนี่ย ให้มันกลายเป็นแบบห้องจั่งซี้ขึ้นมาครับทุกคน เห็นบ่ ถ้าสมมุติเป็นห้อง เป็นห้องที่เป็นรูปดาวอะ เข้าใจบ่ทุกคน เหมือนเป็นห้องอยู่แล้ว ห้องความมืด เฮาใช้เลเซอร์ในการที่สิเฮ็ดให้ฉายภาพว่าห้องเนี่ยมันเป็นลักษณะจั่งใด โดยใช้แสงเลเซอร์กระจัดกระจายแบบนี้ครับ มีเอนทิตี้บ่นี่ อย่าว่ามีเด้อ ขอร้อง โอ้ย ฝั่งนี้ฝั่งตันวะครับทุกคน ตัน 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 เอาจริง ผมโคตรเกลียดเลเวลนี้เลย เกลียดมากๆ เกลียดจริงอะไรจริง โอ้ย ตรงนี้รู้สึกกว้างนะฮะทุกคน กว้างมาก กว้างมาก ทางออกไปอยู่ทางไหนวะ เฮ้ย ขอร้อง ทางออก ไม่มี แต่ทางนี้มันโล่งมากทุกคน เอาจริง โอ้ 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 ตอนนี้รู้สึกว่าผมลายตามากเลย พยายามที่สิอันนี้ก่อนครับผม บ่เห็นมีหยังเลยอะทุกคน เอาจริง ไปอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนนะ จึ๊บ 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 โอ้โห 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 ทุกคน คือแบบว่ามันหาทางออกโคตรยาก เอาจริง มันพื้นที่ที่แบบ เอ้ย นี่ไง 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 เฮ้ย เฮ้ย จับจูด จับจูด จะรออะไร ต่อไปเลยสิคะ เย้ ถ้าคนธรรมดาเล่นคงไม่ผ่าน เราในฐานะที่เป็นนักเดินทาง Backrooms เราผ่านตลอดนะทุกคน เรามาเจอกับ โอเคครับทุกคน ก่อนที่จะกันไปในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวมาลองเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายกันก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปบ่จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวสิมาเล่นต่อจากนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งกัน เพราะว่ามันก็มีจำกัดแหละ แต่ว่ามันมีบางเลเวลที่เฮาบ่ทันได้เล่นไง โอเค เดี๋ยวมาลองลุ้นกันสำหรับเลเวลนี้นะ มันมืดมาก มืดมาก ทางนี้เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้จ้า แล้วเราจะไปยังไงดีเนี่ย มีแสงสว่างนะฮะ อ้าว ก็ทางเดิมนี่ อ้าว what อ้าว ทางเดิม มันทางเดิมหรือเปล่า เฮ้ย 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 มีตัวอันนำตามมา ตามมาปะ อ้าวพี่ ทางตันพี่เอ้ย โอ้โห นี่แอบก่อนเพื่อน ฉันกลัวน่ะ เอาไฟฉายเขาก็เดี๋ยวมาอีก สัตว์ ชิบหายแล้ว อื้อหือ แล้วประเด็นคือเขาออกมาจากนั้นนั่นได้ หรือว่าทางเก่าหรือเปล่าวะ เฮ้ย อย่าว่า อย่าว่าออกมาทางเก่าเด้อ หรือยังไง ชิบหายแหละ โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับ สำหรับแมป Backroom ในครั้งนี้นะทุกคนนะ ซึ่งเฮาก็ได้สำรวจไปแล้วหลายเลเวลมากๆเลย ว่าสิเป็นเลเวลแบบพื้นที่ประหลาดๆ น่ากลัวน่ากลัว ห้องเก็บของ ห้องสต็อก หรือแม้แต่พื้นที่ที่เป็น Backroom สีขาว แต่บ่มีไฟฟ้าเปิดใช้งานครับ หรือแม้แต่ใต้มหาสมุทร ซึ่งก็จัดว่าเป็น Liminal Space คือกันค่ะ มันเป็นพื้นที่โล่งๆ เนาะ แล้วก็มีอารยธรรมบ้านเมืองตั้งกระจัดกระจายกันอยู่บริเวณนั้นครับ แสดงให้เห็นถึงความเป็น Liminal Space มากๆ เลย แล้วก็มีความเป็น Backroom เฮาใช้ชีวิตทุกมื้อเนี่ยก็ส่ำอยู่ใน Backroom แล้วก็ Liminal Space นะ แต่ว่าหลายคนอาจสิบ่รู้คำศัพท์พวกนี้ไง ส่วนหลายมันมาจากเกม และต้องเน้นย้ำก่อนครับว่าเป็นแค่เรื่องแต่งเท่านั้น บ่มีอยู่จริงครับ แล้วก็เอาไว้คลิปหน้าครับ คันผมมีเวลาว่างเดี๋ยวสิมาอัดให้ทุกคนได้เบิ่งกันต่อจากนี้ครับ และสำหรับไผที่บ่ทันได้เบิ่งคลิปเก่าๆ ที่ผมพาทุกคนเคยมาเล่นในแมปแบบนี้นะ ก็สามารถไปเบิ่งย้อนหลังที่เพลย์ลิสต์ Backroom ได้เลยครับทุกคนนะ เก็บไว้เบิดแล้ว ก็เป็นว่าครับทุกคน ครั้งนี้ก็พอก่อนกันแล้วกัน คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย